สวัสดีครับผมตั้มช็อปนะครับ ตัวนี้ฮะ Mavic Air 2 นะครับ Fly More Combo นะครับ แล้วก็ มีตัว DJI Smart Remote Controller มาให้นะครับ นี่ผมกะแล้วมันต้องมานะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปตัว Smart Controller ที่ใช้ได้กับ Air 2 ไปแล้วนะครับตอนนี้ชุดแบบนี้ก็มาแล้วที่จะไม่มีรีโมทเดิมมาให้ที่ใส่มือถือนะ จะเป็นชุด Smart Remote มาให้เลย ก็ประหยัดมาซื้อแยกเป็นหมื่นนะครับผม โอเค มาแกะกล่องดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับ เราจะแกะกล่องให้ดูนะครับ ตัวนี้สำหรับขั้นที่นะครับ อยาก ใช้ Smart Controller นะครับ มันดียังไงนะครับ ก็คือตัวรีโมทเนี่ยมีจอมาให้นะครับ แล้วก็ มีช่อง HDMI output นะครับ เพื่อจะให้ออกสด ต่อจอ HDMI ต่อจอทีวีได้ แล้วก็ไปสำหรับคนที่ไปใช้งานบินไลฟ์สดนะครับ สามารถจะออก OB ได้นะครับ ถูกกว่าซื้อตัวลำตัว combo ธรรมดา แล้วก็มาซื้อรีโมทแยกนะครับ เพราะรีโมทแยกขายอย่างเดียวก็ 25,000 แล้วนะครับ นี่นะครับ มีกระเป๋ามาให้เหมือนเดิมในชุด ตัว smart อันนี้ก็เป็น accessory นะครับ ก็จะเป็นตัว เหมือนกับที่ผมเคยแกะให้ดูนะครับ เอ้ย อ๋อ อันนี้ในกล่องนี้แต่ก่อนของเก่าเป็นใบพัดอย่างเดียวนะ ตอนนี้มีคู่มือมานะครับ แล้วก็ใบพัดนะครับ ใบพัดให้นะครับ ใบพัดก็น่าเท่าเดิมนะครับ เป็น 12 ใบ 3 ชุดนะครับ อันนี้ก็เป็น ND filter นะครับ แต่ก่อนที่อยู่ในกระเป๋า ตอนนี้มาอยู่ในกล่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น อะแดปเตอร์นะครับ power bank นะครับ แล้วก็เป็นตัว อันนี้สติ๊กสำรองให้นะครับ อันนี้คือ hub charge นะครับ hub charge นะครับ เป็น hub charge นี่ hub charge อ๋อ แต่ก่อนมันยัดอยู่ในกระเป๋านะ แต่ในกระเป๋าในนี้ตอนเนี้ยกระเป๋าเนี่ยมันกลายเป็นที่อยู่ของเจ้า Smart Controller ไปแล้ว นี่ hub charge นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ ND filter นะครับ อันนี้ก็ adapter power bank นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนชุด ปกติที่มีมานะครับ อ๋อตัวกล่องนี้จากที่เดิมที่มีแค่ใบพัดอย่างเดียวนะ ไปลองดูได้นะครับ ผมมีแกะกล่องชุด combo ธรรมดาที่ไม่ใช่ smart remote อยู่นะครับ อันนี้กระเป๋าแล้วมาถึงตัว ไคลแม็กนะครับไคลแม็กนะครับ นี่เปิดกระเป๋ามา ตัว Mavic Air 2 นะครับ ก็ เหมือนที่เราเคยเห็นในรีวิวกันเยอะแยะนะครับ นี่ครับ เห็นไหม Smart Remote มันเสียบมาตรงนี้แล้วนะครับเสียบมาตรงนี้แล้ว เสียบมาแทนที่อยู่ของรีโมทเดิมนะครับ คือรีโมทเดิมมันก็ทรงประมาณนี้อยู่แล้วครับ มันก็เลยเข้ากระเป๋าได้นะครับ นี่เลยเป็นไง ตัวนี้เลย นะครับ นี่ Smart Controller ของ DJI นะครับ เห็นไหมมันมีพอร์ต HDMI อยู่นะครับ นี่ สวยงาม แบตเตอรี่มีในตัวมีจอในตัวนะครับมีจอในตัวนะครับใครอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงก็มีคลิปลองบินให้ดูแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นการแกะกล่องเฉยๆว่า เจ้า ชุด DJI Smart Controller เนี่ยในกล่องมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็กล่อง Accessory อันหนึ่งก็เปิดมา อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือใส่แบตเตอรี่มา2ก้อนให้นะครับเทมาหน่อย นะครับแบตเตอรี่เสริม2ก้อนเพราะชุดนี้เป็นชุด combo นะครับแล้วก็ สายไฟบ้านนะครับแล้วก็ ตัว อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เป็น USB 1 พอร์ตนะครับไปชาร์จตัวรีโมทก็ชาร์จได้แต่จริงๆแล้วนี่ เฉพาะ รีโมทผมแนะนำมาใช้อันนี้นะครับอะแดปเตอร์ของมันนะครับมันออก 3.1 แอมป์นะถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3.1 แอมป์แต่มากกว่าพอร์ตนี้แน่ๆนะครับพอร์ตนี้ออก 2.1 แอมป์ถ้าคุณเอาอันนี้ไปเสียบอันเนี้ยมันจะชาร์จช้ามากเวลาชาร์จดูไฟได้ครับเวลาชาร์จเดี๋ยวกดเช็คไฟใช่ไหมถ้าชาร์จไฟก็จะวิ่งเร็วฟึบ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 ถ้าชาร์จช้าไฟก็จะวิ่งช้านะครับเขาเลยให้อะแดปเตอร์สำหรับเจ้า Smart Remote Controller มาให้ต่างหากนะครับเพราะว่ามันจ่ายกระแสไฟได้มากกว่านะครับแล้วก็นี่ครับ USB Type C นะครับไปเสียบชาร์จ ที่ตูดรีโมทนะครับ แล้วก็เสียบ sync ข้อมูลกับเจ้า Mavic 2 เพื่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นี่อุปกรณ์ แค่นี้เลยนะครับอุปกรณ์ ของเจ้าตัว Mavic Air 2 Smart Controller นะครับ อ่ะให้ดูกัน นะครับอะไรดูอีกทีหนึ่งตัวลำ Smart Controller แบตเตอรี่ 2 ก้อนลงลำเป็น 3 ก้อนนะ เป็น hub ชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จ ตัว แบตลำนะครับสายไฟ USB Type C นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จจอนะครับชาร์จตัวรีโมท Smart Controller นะครับ แล้วก็มี ใบพัดเสริมนะครับแล้วก็มีตัว ND filter นะครับมี อะแดปเตอร์ power bank มีตัว stick สำรองให้นะครับ stick สำรองให้คู่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็ยังมีคู่หนึ่งนะครับในนี้นะครับ ถือว่าชุด combo นะครับปกติแบบเดิม ให้มาครบทุกอย่างนะครับ ก็เพิ่มมาเป็นจอนะครับเพิ่มมาเป็นรีโมท Smart Controller ผมชอบเรียกว่าจอเพิ่มมารีโมทที่มีจอแล้วกันอ่ะรีโมทที่มีจอนะครับโอเคแค่นี้เลยสั้นๆครับแกะให้ดูนะครับว่าในกล่องนะครับ in the box ของเจ้า Mavic Air 2 ชุด Smart Controller เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมสนใจสอบถามได้นะครับตั้มโรเตอร์ช็อปมีขายครับเครื่องประกันศูนย์นะครับ 0814886477 ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ นี่กลางแดดเนี่ยกลางพระอาทิตย์เลย ดูหน้าจอกับสู้แดดดีมากนะครับ นี่เรายังร้อนเลยนะครับแต่แดดตัวนี้มันสู้แดดดีจริงๆหน้าจอชัดเลยนะครับ